สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตําแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตําแหน่งรองประหลัดในส่วนของภาคที่ต้องสอบกฎหมายด้วยท่านก็สามารถใช้แนวข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่52กันนะครับข้อ52โจทย์ถามว่าข้อใดมีอำนาจยุบสภาเมืองพัทยาก็ไก่ผู้ว่าร,ราชการจังหวัดก็ไข่นายกเมืองพัทยาหกควายปลัดกระทรวงมหาดไทยมง,งูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเจ้าจานย์นายกรัฐมนตรีนะครับข้อนี้ท่านตอบข้อไหนครับถ้าท่านได้ไปอ่านในกฎหมาย พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพศ2542แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3พศ2562ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ฉเฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบข้อนองูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหมหาดไทยนั่นเองอธิบายขยายความเพื่อให้เห็นภาพชัดเจยนยิ่งขึ้นนะครับอธิบายตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา พศ2542แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3พศ2562ในมาตรา9 8บัญญัติว่าเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนในเขตเมืองพัทยาหรือประโยชน์ของประเทศเป็นส่วนรวมผู้ว่าราชการจังหวัดจะรายงานเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาสั่งยุบสภาเมืองพัทยาก็ได้วักงเมื่อมี กรณีตามมักหนึ่งหรือกรณีอื่นตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้รัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภาเมืองพัทยาและให้แสดงเหตุผลไว้ในคำสั่งด้วยนะครับดังนั้นข้อ5.2จึงต่อบรัฐมนตรีว่าการว่าการกระทรวงหมหาดไทยนะครับซึ่งในมาตรา9 8ระบุแค่รัฐมนตรีนะครับแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหมหาดไทยท่านก็ต้องไปดู ในมาตรา5และมาตรา6เพิ่มเติมดังนี้นะครับซึ่งมาตรา5ของพรบ,บระเบียบบร,ริหารราชการเมืองพัทยาพศ2542แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่3พศ2562ในมาตรา5ก็จะบัญญัติว่ารัฐมนตรีหมายถึงรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติน,นี้ซึ่งผู้รักษาการก็จะปรากฏอยู่ในมาตรา6มาตรา6ก็จะบุว่า ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับดังนั้นข้อ52จิงโตจึงโตข้ององ,งูนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าข้อโศมท่านเจอมีทั้งรัฐมนตรีหรือมีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหมหาดไทยท่านต้องตอบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงหมหาดไทยนะครับที่มีอำนาจยุบสภาเมืองพัทยานะครับสำหรับวันนี้เราฉเฉลยข้อ52ไว้เพียงเท่านี้ ่านสามารถติดตามช่องทางการเฉลยแนวข้อสอบได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ของผมมีด้วยกัน4ี่ c e b o o k ด้วยกันชื่อประพันธ์วารำใน Facebook ที่1ส่วน Facebook ที่2ก็จะชื่อประพันธ์วารำ a c e b o o k ที่2ประพันธ์วารำ a c e b o o k ที่3ประพันธ์วารำ a c e b o o k ที่4และก็ช่องทางเพจชื่อประพันธ์วารำนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์วารำแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า และก็ช่องทาง tiktok นะครับชื่อประพันธ์วอรัมและก็ภาษาอังกฤษก็จะเป็นประพันธ์2523หรือว่า @prepun2523 นั่นเองก็สามารถติดตามช่องทางการเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปได้นะครับวันนี้เราเฉลยแนวข้อสอบข้อ52ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ